วัสดีครับพี่น้อง พบกับผมบ่าววิรัตครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อีกแล้วครับ อ่า ตะเว็นย้อนแสงนี่เนาะ ยามจันทร์คือเก่าครับ ภารกิจยามมื้อเช้า ไปลุยนำกันครับ พี่น้อง สิหมานบ่ ไปครับ สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ยามจันทร์คือเก่าครับ ภารกิจยามเช้าก่อนไปทำงาน สามมื้อแล้วเพิ่นได้มายามครับ <laughs> ปลาจ่อยบ่รู้ว่าจัก เออ อุ้ย ทำไม โอ้ ลั่นอยู่ครับพี่น้อง นะครับ ลั่นอยู่ครับผม สิหมานบ่ โอ้ น้ำบกคักขนาดครับ จันเขินเลย นะ กินน้ำไม่หลาย ไป ไปลุยนำกันครับ ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน โอ้ย ลั่นผิดทางพี่น้องเอ้ย บ่คือดอก <laughs> มันผิดทางแล้ว มันหลุด โอ้ย แม่นอีหลี บ่ถืกเลยครับ โอ้ ลงลึกกัน อึบ ลงลึกๆ เลยบาดนี้ ใส่ข่วยมาเฮ็ดคือ สงสัยข่วยเฮ็ด ฮอยข่วยหลายๆ ฮอยข่วย ฮอยข่วย นะครับ สงสัยข่วยเฮ็ด
哎呦我的妈！
เอียงเลย สงสัยข่วยเฮ็ดครับ น้ำครับพี่น้อง น้ำแต่เช้าขนาดละบัด เอาไว้ไกลเติบครับ มื้อนี้ ลงเลิกๆ จักหน่อย <sighs> บืนขึ้น เอาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ ยามมื้อเช้าอีกคือเก่า น้ำบกลงขนาด ลดลงหลายเติบครับ สามมื้อบ่ได้มายาม โอ้ย พี่น้อง ปลาขึ้น บ่อนขึ้นสนั่น น้ำขอนลงละ โอ้ บักม่วงซี่บ่เป็นหมากเลยครับ เอาพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ หมานบ่มื้อนี้ <laughs> คือบ่ออกเลย โอ้ พี่น้อง หมานอยู่ครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับพี่น้อง อ่า เอาไปป่นพี่น้อง อืม สวยล่ะ <laughs> เป็นคนสวยอีกแล้วมื้อนี้ อืม มาเลยขวัญเอ้ย <laughs> เอาก็ถือพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ปลาดุกแท้ บ่ถืกดนแล้วครับปลาดุก อ่ะ ผูกดีๆ นะครับ สวยแล้ว สวยแล้ว สวยไปเฮ็ดงานแล้ว นี่พี่น้อง มามันมัน อู้ ปลาดุก ปลาดุก เหลืองอุ้ยหุ้ยเลย สวยนะ อุ้ย อื้อ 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 ห่างไปก่อนครับ คือเก่า นี่ น้ำหนัก เอา หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำขอนลงขนาดเลย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับ สิขึ้นได้นี่ชั่วโมงหนึ่งเลย